สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ก็ฮอดวัดคลองกำแล้วนะครับพี่น้อง ลอย เดี๋ยวนะ งานประเพณีลอยกระทงเหรอ อ๋อ เขาจัดล่วงหน้าจั่งซี้ติ นะครับ วัดคลองกลำ วันนี้เล่นอยู่ที่ อิหยังนะ ตรงข้ามสนาม LG ระยองนะครับ ปลวกแดง แต่ว่าถ้าว่าสิมานะครับบ่ยาก พิมพ์ว่าวัดคลองกำนะครับ มาตาม location ได้เลยนะครับพี่น้อง มาตาม map ได้เลย ตอนนี้ก็ยังบ่ทันมีหยังขายนะครับ เมื่อวานบ่ได้อัปคลิปหยังเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่าน็อกยานะครับ เมื่อวานนี้กินฟ้าทะลายโจรไป 2 พาราไป 2 ยาฆ่าเชื้ออีก 1 ยาแก้แพ้อีก 2 นะครับ รวมแล้วเป็น 7 เม็ด เมื่อวานก็เลยน็อกไปเลยนะครับ ก็มีแม่ FC นะครับ มีถามเข้ามาว่าน้องฟลุ๊คทันหายป่วยไปนะครับ ก็สิบอกว่าเหมือนจะหายแต่มันก็ไม่หายนะครับ ตอนแรกคือมันแบบว่าดีขึ้นแล้ว พอเอาไปเอามานี่คือช่วงมื้อนี้ เอ๊ย บ่แม่นมื้อนี้ เมื่อก่อนหรือวันก่อนก่อนอีกเนี่ยนะครับ มันเป็นอีกรอบหนึ่ง ก็คือเป็นรอบแรกคือมันจั่งใดอะ มันก็คือป่วยนั่นแหละครับ มันก็คือเป็นไข้ แต่ว่าเป็นรอบสองนี่มันกินยาตลอด มันเลยไข้บ่ขึ้น แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นคือว่าจมูกนะครับบ่ได้กลิ่น ลิ้นจางจางนะครับ แต่ว่าบ่ได้ถึงกับบ่มีรสชาตินะครับ ยังกินยังรู้สึกถึงรสชาติ แต่ว่ามันจางจางนะครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นวัดอยู่ติดโรงเรียนนะครับ พามาทัวร์ก่อนหมู่เลย แดดร้อนแรงนะครับ ศาลเจ้าแม่ตะเคียนอีกแล้ว อยากได้หวยบ่น้อพ่อพ่อแม่แม่ ถ้าอยากได้หวยเดี๋ยวผมสิได้ ขอไว้ เฮ้ย ชุดผ้าซิ่น เงียบเหงามากนะครับ อันนั้นก็จะเป็นร้านตามสั่งอยู่ตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวจั่งย่างเข้าไปกินนะครับ <coughs> อันนั้นอะไรอะ เป็นดนตรีลูกทุ่งเหรอ ป๊าด เห็นเวทีจั่งซี้คิดฮอดลำซิ่งอยู่พี่น้อง คือสิเป็นตาม่วนเนาะ <laughs> ของขายยังบ่ทันมีตั้งนะครับ เมื่อวานว่าสิ ถ่ายรีวิว บ่ได้ถ่ายซ้ำ บ่ตื่นนะครับ ตอนนี้ก็จิบยาแก้ไอไปเรื่อยเรื่อยนะครับพี่น้อง กินยาซำไปเรื่อยเรื่อยให้มันแบบบ่เป็น นี่นะครับพกยาตลอดนะครับ คือกินเบิดนี่อีหลีเดะนี่พี่น้อง นี่นะครับ แต่ว่าฟ้าทะลายโจรเขาห้ามกินติดต่อกัน3วันนะครับ เหลืออีกมื้อสองมื้อนี่แหละครับ ก็เซากิน แล้วก็เว้นไปอีกจักหน่อย ถ้าว่ามันบ่หายนะครับ วัดคลองกลำ กลำเหรอ อ๋อ กลำซื่อซื่อนะครับ บ่แม่นกำ บ่มีไม้เอกนะครับ แต่ตอนนี้ผมย่างหาห้องน้ำอยู่เดะนี่พี่น้อง หรือว่าไปทางพู้นน้อ นะครับ หัวแต่ตื่นลงมาจากรถบัสเลย เขาย้ายหม้องมาทางพี้พอดีนะครับ ไสล่ะน้อ ประเด็นคืออยากล้างหน้านะครับ อ๋อ นี่เห็นแล้ว วัดเพิ่นก็ค่อนข้างสิกว้างขวางอยู่นะครับพี่น้อง มีบ่อนให้ล้างหน้าบ่ล่ะ มีอ่างไหม โอเค รู้เรื่อง เดินมาก็ค่อนข้างไกลอยู่นะครับพี่น้อง เอ๊ะผมได้เอาโฟมล้างหน้ามาบ่วะ ถ้าบ่มาต้องล้างน้ำเปล่าเดะนี่ สวยแล้ว เอามาแต่ครีมทา บ่ได้เอาไอ้ อันนั้นมา เฮ็ดได้ดีวะเนี่ย กับน้ำยาบ้วนปากนะครับ กับแปรงสีฟัน ยาสีฟันส่ำนั้น ไม่เป็นไร งั้นก็แค่นี้ ห้องน้ำก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ แต่ว่ายังคิดอยู่ถ้าสมมุติ ตอนแลงคนมาหลายหลายนะครับ สิมีบ่อนให้เข้าบ่ สิมีบ่อนให้อาบน้ำบ่ แต่ว่าเว้าถึงว่าเวที มันสิตั้งบ่อนใดอะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่อนเวทีก่อนก็ได้ สิได้ปิดคลิปแล้วก็มาหาจัดการเคลียร์เจ้าของนะครับ เพราะว่าคิดว่า อยู่กับน้ำแบบนี้ถือโทรศัพท์คือสิบ่สะดวกนะครับพี่น้อง มันสิ ตกลงไปในน้ำนะครับ คิดว่าน่าสิแถวแถวนี้ล่ะมั้ง บ่แม่นดอก หรือว่าจะเป็นตรงเวทีที่ผมพาไปถ่าย บ่รู้คือกันนะครับ เดี๋ยวผม ให้เบิ่งอีกที เพราะว่าตอนนี้คือ เดาสถานที่บ่ออกเลยนะครับพี่น้อง บ่อนนอนบ่อนซนคิดว่าก็สิอยู่บ่อนนี้ล่ะครับ เพราะว่าหลายหลายคนก็สิมานอนพักผ่อนแถวแถวนี้นะครับพี่น้อง โอเคครับ คลิปนี้สิขอลงไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลก์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ